เอาเล่าอีกเรื่องหนึ่ง เล่านอกตำรา ทีนี้อามาต้องไปเจาะปอดใช่ไหม ปอดเนี่ยหมอเขาบอกขั้วปอดเนี่ยมันมีจุด จะต้องไปเจาะ แล้วไอตลอด อามาก็นึกว่าเอาละ ก็ถามหมอเขาบอกว่ามันไม่สามารถที่จะใส่ยาได้นะมันอยู่ข้างในเนี่ย ท่านทนไหวไหม บอกไหว งานนี้ออกมาก็ตื่นเต้น ทำไมตื่นเต้นนะ เอาละที่เราบวชมาในศาสนาของพระชินเจ้าเนี่ย นั้นถ้ามันไม่ได้เผชิญอย่างเนี้ยอย่างเรามันต้องเจออย่างนี้แหละ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเพราะเราเป็นคนฝึกยากไม่เหมือนคนอื่นเขา คนอื่นเขาเขาอาจจะไม่ต้องเผชิญปัญหาเยอะๆเขาสามารถจะเจริญสติได้เจริญปัญญาได้เอาละเราจะใช้จังหวะวิกฤตของชีวิตนี่แหละ เอาเลยแต่เนี้ยก็เข้าห้องแล้ว เขาก็เจาะ ใช้ใช้เครื่องมือเป็นเข็มยาวๆแทงแทงจูดเข้าไปดินะ แล้วเขาก็ ให้เรานอนคว่ำอย่างนั้นแหละมาก็กำหนด มาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงขอขอตั้งสติ เดี๋ยวมาถ้าพร้อมมาจะบอกนะนี่
ใส่ยาสลบเหรอคะ
มันใส่ได้ยังไงเล่าไม่ใส่
เลยเหรอคะ
คือคือถ้าใส่ยามันจะเจาะไม่ถูก เขาจะต้องให้เรากั้นหายใจ หายใจ กั้นยาวอะไรเงี้ยจะต้องบอกเราตลอดนะถ้างั้นมันจะไปไปตัดที่ขั้วปอดไม่ได้ถ้าคนสลบแล้วจะไปนั่นยังไงใช่ไหมล่ะไม่ได้ นี่แหละมันเขาเรียกว่าอันนี้เป็นสุดยอดของการปฏิบัติประมาณนี้ ทีนี้ มาก็โอ้โหได้จังหวะแล้วงานเนี้ย เขาก็แทง พอมาบอกว่าอามายกมือโอเคแล้ว ทำ อามาพิจารณาศีลตนเองก่อน เออเราไม่ได้ขาดตกบกพร่องในศีลนะ โอเคแล้ว ถ้าเราจะต้องตายไปเนี่ยเราปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยแล้วปลอดภัย อามาต้องระวังมากนะเรื่องนี้
ท่านอยากกะสมาสีศีลหรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่งั้นคืออามายังไงยังไงขอให้ได้สุคติไว้ก่อนใช่ไหมล่ะแล้วก็ ถ้าเราเกิดไปเดี้ยงหรือพังทลายขึ้นมาแล้วก็อบายทุกขติวินิบาตนรกสิ แล้วก็มนสิการทั้งตัวศีลพิจารณาถึงกุศลความดีแล้วก็ลึกสิ่งที่อามาได้อะไรรู้ไหมว่า กระแสชีวิตที่บวชเข้ามาเนี่ยอามารักในพุทธเจ้า รักในพระรัตนตรัย ชีวิตเนี่ยทุ่มเทแล้วก็ถวายกับเป็นพุทธเจ้า จริงไหมมาถามตัวเองนะ มาขนาดนี้ไม่จริงไม่ได้แล้ว <laughs> มาก็นึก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 ถึงมาก็เห็นกุศลความดีตัวนี้เอาแล้ว เมื่อกายนี้อัตภาพนี้ อัตตภาวะปริปันบอกว่าเราได้มอบถวายแด่พระรัตนตรัยแด่พระพุทธเจ้าแล้วและเราจะไปกังวลอะไร มาเลยทีนี้ใจมันมีพลังขึ้นมาแล้ว ทีนี้เขาก็ เสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยทุกขเวทนาอย่างอย่างแสนสาหัสแล้ว เขาบอกว่ากั้นใจท่าน กั้นปึ๊กเราหายใจเข้าแล้วก็หยุด เขาก็ฟุบ มันปวดอย่างมากเลยนะปวดจนรู้สึกใจจะขาด เหมือนใจจะขาด มาก็ใช้สติเนี่ย ระลึกที่ปวดนั่นแหละเป็นอารมณ์ มั่นคงตรงนั้นแล้วสมาธิก็จดจ่อมันตรงนั้นแหละมานึกว่าถ้าใจขาดตายก็ให้ตายไปในขณะนี้ตายเราปลอดภัยแน่นอน ทีนี้ไอ้พลังตรงเนี้ยเวลาสมาธิมันเข้าเนี่ยนะ มันจะฟื้นมันเหมือนดูดเข้าไปนะเหมือนอะไรดูดตืด แล้วมันก็จะ บุบขึ้นมาเลยเดี๋ยวนี้สมาธิมันเข้า นี่มันจะสุขแล้วแต่เนี้ย มันได้ปราโมทย์มันได้ปีติมันได้สุขมันได้โสมนัสแล้วจิตมันตั้งมั่น นั้นเวลาเขาให้ทำอะไรมันทำได้ พอตัดไอ้ตัวนั้นออกมาฟุบเนี่ย ดึงออกมาแล้วก็แรงมันหมด ทำเกือบจะครึ่งชั่วโมงแรงมันหมดแล้ว แต่สิ่งที่ได้อะไรรู้ไหมมันนอนยิ้มอยู่นั่นแหละ สุขเวทนามันเกิดไง ไม่ใช่ทุกขเวทนาเลยจากทุกขเวทนาสุดใจมันจะขาดเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นสุขเวทนา พอสุขเวทนาเข้าแล้วใจมันมีความสุข แล้วก็นอนอยู่นั่นแหละ สุขอย่างเนี้ยประมาณเกือบสามสิบนาที ไม่เคยมีทุกข์เลย เนี่ย ต้องการชี้เห็นอะไรรู้ไหม ถ้าเราไม่กลัว แล้วก็ใช้วิกฤตไอ้ตัวทุกขเวทนาเป็นอารมณ์ของสมาธิ ไอ้ตัวเวทนานั่นแหละไอ้ทุกขเวทนาที่จะฆ่าชีวิตเรานั่นแหละ ก็ดิ่งใช้สมาธิจ่อจดจ่อไปในอารมณ์นั่นเลย เมื่อจดจ่อในอารมณ์นั้นน่ะมันก็จะแปลเปลี่ยนใช่ไหมเมื่อกุศลและจิตเกิด มันก็ทุกข์แต่กายแต่ใจมันไม่ทุกข์แล้ว ใจทีนี้พอใจมันมีพลังใจมันมีสมาธิขึ้นมา มันก็สร้างจิตตชรูป ไปปกคลุมกับราชกายมันไม่ใช่สุขแก่ใจอย่างเดียวกายก็เลยสุขไปด้วย เนี่ยกายมันก็สุขอยู่อย่างนั้นแหละ อันนี้ไม่ใช่เป็นคุณวิเศษอะไรนะเป็นเพียงแค่สมาธิขั้นพื้นฐานเล็กๆนี่แหละแต่อาศัยว่ามันติดต่อต่อเนื่องติดต่อต่อเนื่อง ก็เลยใจมันใจเป็นกุศล กายมันทุกข์ทีแรกทุกข์มาก แต่ไม่ให้มันซึมเข้ามาถึงใจก็จะไหม รักษาใจรักษาที่มั่นไว้ รักษาที่มั่นรักษากุศลจิตไว้รักษาให้สมาธินั้นตั้งมั่นเข้าไว้ไอ้กายมันก็ทุกข์ทุกข์ทุกข์จุดขีดแล้วก็มองใช้สติกำหนดหมายสมาธิก็ตั้งมั่นกับทุกขเวทนาทางกายนั่นนะ ที่มันแน่นใจจะขาดแล้วนะก็มนสิการ พอมันสมาธิมันมีพลังฟึดขึ้นมาไปเสร็จ มันก็สุขทั้งกายและใจหลักการมีแค่นี้อันนี้แปลว่าสู้ไหว นี่ครั้งที่หนึ่ง ทีนี้มันมีอีกครั้งหนึ่งสู้ไม่ไหว มาอีกครั้งหนึ่งมาอีกประมาณ สองสาม เดือนนี่ไปโดนเจาะไขสันหลังใครเคยโดนเจาะไหม เป็นเหมือนสว่านเจาะ ไม่เคยใช่ไหมโอ้โหอันนั้นสู้ไม่ไหว อันนั้น อันนั้นสู้ไหม ฮะ คำว่าสู้ไม่ไหวในที่นี้หมายความว่าไม่ใช่ร้องโอยโอยนะแต่เพียงว่าความสุขมันไม่เข้าอย่างอย่างเหมือนครั้งแรก แต่มันแรงมันหมดไปเลยแล้วก็โดนเจาะแล้วก็ต้องนอนโรงพยาบาลอยู่อยู่ประมาณครึ่งครึ่งวัน ถึงลุกได้เพราะเขาต้องการเจาะดูไขสันหลังว่า ทำไมเลือดโลหิตถึงจาง คือที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยมาจะเล่าให้ฟังนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาจะเล่าให้ฟังแล้วพวกเราจะตกใจบาปประกรรมของอาตมา ตอนอาตมาจะเปลี่ยนไตเนี่ยเออ นี่มันเป็นการพูดเรื่องส่วนตัวไปทีนี้ หมอเขาก็ไปไปดูไอ้ตัวไอ้นิ่วในถุงน้ำดีเขาบอกมันมีนิ่ว ฉะนั้นมันต้องตัดก่อนถึงจะมีการผ่าตัดเปลี่ยนไตได้ อามาก็ไปให้ไปดูเขาบอกนิ่วไปไปมาก็หมอก็ เข้าห้องผ่าตัด หมอบอกว่าจะเจาะแค่สามรูแต่พอหมอกำลังจะวางยาเนี่ยหมอบอกท่าน เพื่อสบายใจไม่ต้องเจาะตัดมันทิ้งไปเลยนะ มาก็นึกในใจเออ มันก็จะไปกังวลอะไรกับกายนี้ บอกหมอมันสะดวกใช่ไหมมันสะดวกดีท่านโอเคโอเค อามาก็อนุญาต พอตัดเสร็จแล้วต่อมาก็ฟื้นกลับมาอามาก็อยากจะดูไอ้นิ่วเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหน ก็ขอหมอเขา หมอคนที่ตัดก็ไม่มามีแต่หมอเล็กๆมาเนี่ยอามาว่าขอคุยหน่อยเขาก็เลยมา พอมาไปเสร็จก็เลยถาม หมอก็เลยบอกว่าที่ตัดไปนะไม่ใช่นิ่ว มันตัดทิ้งไปแล้วไงมันไม่มีนิ่วหรอกแต่มันคล้ายนิ่ว นี่ครั้งที่หนึ่ง
แล้วอะไรแล้วตัดอะไรออกไปเจ้าค่ะ
ถุงน้ำดีทิ้งไป เออใช่ที่ว่าย่อยไขมันไม่มีอะไรแต่นี้ นี่ก็ผลนี่ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองที่บอกว่ามี จุดที่ขั้วปอด หมอก็ขอเจาะ นี่หลายเดือนผ่านมานะเดี๋ยวเป็นปี ก็ไปเจาะแล้วตัดขั้วปอดออกมา ผลปรากฏก็ตัดออกมาพิสูจน์ดูแล้วก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน นี่ครั้งที่สอง อ่ะครั้งที่สาม ก็ ครั้งที่สามก็นี่แหละก็เจาะไขสันหลังเนี่ยเพื่อต้องการจะรู้ว่าไอ้ตัว ไขสันหลังมันไม่สร้างเม็ดเลือดหรือเปล่า ก็ไปเจาะ พอเจาะเสร็จแล้วพอมาดูผลผลปรากฏก็ไม่ได้เกี่ยวกับที่ตรงนี้ <laughs> ไว้คนละคนละคนละชุดคนละชุด อันนี้นี่ที่จริงอามาต้องการชี้เห็นว่า บาปเนี่ยเวลามันให้ผลมันเป็นแบบนี้ ฉะนั้น อามาจะต้องระวังมากก็คือหนึ่งไม่ให้ ไม่ให้ความรู้สึกขัดเคืองเกิดขึ้นกับผู้กระทำเด็ดขาด และที่ไปกว่านั้นเนี่ยแขนของอามาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเต็มไปหมดเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยก็ผ่าผิด หมอ เนี่ยนะ แล้วถ้าถ้าดูในร่างกายอามาเนี่ยจะเต็มไปหมดเลย อามานึกในใจว่า เออมันมาให้อามาได้ฝึกจริงๆเลยนะ ได้ฝึกจริงๆว่าอ๋อ ที่จริง เมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วก็มีเรื่องเกิดขึ้นไม่เล่าดีกว่า <laughs> เอาเล่าก็เล่า <laughs> ก็คือเนี่ยปกติเนี่ย พระที่อยู่ด้วยท่านก็จะไปทำความสะอาดห้องสะอาดอะไรเงี้ย ท่านก็ใช้น้ำยาถูพื้น ใช่ไหม ใส่ขวดแล้วผสมน้ำทีนี้อามาเนี่ยจะจะมีน้ำดื่มอยู่ในห้อง อามาบรรยายธรรมะเสร็จเดินจงกรมเดินอะไรเสร็จสับเรียบร้อยมาก็หิวน้ำมากก็ไปยกดื่ม <laughs> คือพระท่านลืมหยิบเอาไอ้น้ำถูพื้นเนี่ยน้ำยาถูพื้นที่ผสมในน้ำเนี่ย ทีนี้เวลาดื่มอึกเข้าไปเนี่ยมาก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะทำไมกลิ่นเป็นอย่างนี้ โอ้สงสัยท่านเอาน้ำยาผสมให้เราดื่มเพราะปกติบางทีท่านก็บางทีก็จะมีน้ำน้ำอะไรเฮลูบอยน้ำอะไรกันเนี่ยนะ ไอ้น้ำไอ้ตัววิตามินซีอะไรเออวิตามินซีนี่มันเหม็นเหม็นอะไร <laughs> นี่อึกที่หนึ่งนะอ่ะดื่มอึกที่สองก็ไปอีกดื่มเยอะด้วยนะ แต่นี่ก็ กลิ่นไม่ได้เรื่องเลยนึกในใจเงี้ย เอาดื่มอีก ทีนี้มันจะอ้วกเลยทีเนี้ย ทีนี้ก็ไปนี่มัน มันเขาใส่ในขวดสิงขวดน้ำดื่มเนี่ย อามาก็ไม่เขย่าดูเฮ้ยทำไมมีฟองขึ้นขนาดนี้ <laughs> เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ธรรมดาแล้วเนี่ย อามาก็เลยกดโทรศัพท์ถามพระที่ดูแลอยู่ ท่านก็ไม่ได้รับก็เลยเดินออกมาก็เลยถาม พระรูปหนึ่งท่านก็มาดู ก็โอ้โห พระอาจารย์นี่น้ำยาถูพื้น อามาก็เลยบอกว่าไปดูที่มันยี่ห้ออะไร ใช่ไหมไปดูที่ยี่ห้ออะไร ก็มาดูไปเสร็จปุ๊บก็เอ๊ะวิธีการทำยังไงดีอามาก็เอ๊ะ ก็เลยยกก็เลยดื่มน้ำดื่มน้ำพระท่านก็นั่งเฝ้าอามาก็บอกว่านิมนต์ท่านออกไป อามาเริ่มนึกแล้วว่าเออ เอาละ งานนี้แหละเป็นสถานการณ์ที่เราจะได้ฝึกเป็นครั้งเป็นอีกครั้งหนึ่งของชีวิตแล้วเนี่ย ก็ค่อยๆจิบน้ำจิบน้ำจิบน้ำแล้วก็นั่งจิบ แล้วแต่เข้าแต่เข้าก็โอ้โหแต่นี้มันปั่นป่วน ปั่นป่วน มันดึกแล้วไงโยม ก็นึกในใจไม่เป็นไรแล้วหนึ่ง ก็เริ่มพิจารณาในห้องนอนแล้ว อ๋อมันของสงฆ์เขาเนี่ย เราอย่าไปล็อกประตูเราอย่าไปทำอะไรอะไรต่างๆก็พิจารณาแล้วมีอะไรห่วงไหม <laughs> ผมไม่มี <laughs> แต่ดีมันได้การดื่มน้ำ ได้การดื่มน้ำแล้วต่อมาก็ สองวันสามวัน นั่งโยมรู้ก็เลยเอาไปที่โรงพยาบาลหมอเขาบอกว่ามันสามวันแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้ว ต้องรอว่าไอ้เนื้อเยื่อทั้งหลายที่มันโดนเลย มันจะ หลุดลุ่ยไปอะไรเท่าไหร่อย่างไร อันนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างดูแลอยู่เนี่ยตอนนี้
อาจารย์แบบเข้มข้นหรือว่าผสม
ผสมใช่ไหมพระท่านเป็นคนผสมผสมผสม
ทำไมไปใส่ขวดมันมีวางใกล้ๆโต๊ะอาจารย์หรือว่าวางข้างล่าง
ตรงนี้ต้องการชี้เห็นว่าเวลาบาปมันให้ผลเห็นไหม ที่จริงเนี่ยเวลาดื่มแต่ที่แรกมันต้องรู้แล้ว แล้วอามาไม่ใช่เป็นคนไม่จะไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวแต่ยังไปสำคัญผิดว่าเป็น
รสชาติใหม่
นึกเป็นวิตามินซี เนี่ยอันนี้ก็ต้องการชี้ให้เห็นถึงเวลาบาปมันให้ผลท่านทั้งหลายเป็นแบบนี้คุณจะไปอยู่ตรงไหนมันก็ตามให้ผลตรงนั้น